สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้นะครับครูก้าวจะมาสอนนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการปฏิรูปศาสนานะครับนักเรียน การปฏิรูปศาสนานะครับ การปฏิรูปศาสนาเนี่ยครับมันจะเป็นการปฏิรูปนะครับของคริสตศาสนานะครับ ซึ่งมันเป็นการปฏิรูปนะครับคริสตศาสนิกชนนะครับที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับข้อปฏิบัตินะครับขององค์กรนะครับศาสนจักรนะ ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็นะครับในวันนี้เนี่ยนะครับครูนะครับก็ได้ไปเจอคลิปนะครับที่เกี่ยวกับ การปฏิรูปศาสนานะครับในYouTube นะครับเขาทำไว้ดีมากนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนได้ ลองศึกษาดูนะครับ การปฏิรูปศาสนานะครับ ถามว่าเริ่มจากใครนะครับ เริ่มจากนะครับมาร์ตินลูเทอร์นะครับมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยนะครับเขา เป็นศาสตราจารย์นะครับในสาขาเทววิทยานะครับแล้วก็ เป็นเรียกได้ว่าเป็นนักบวชนะครับเป็นผู้นำนะครับการปฏิรูปศาสนานะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับเพื่อแก้ไขนะครับความเสื่อมโทรมนะครับขององค์กรนะ ศาสนจักรนะครับ ที่มีนะครับ พระสันตะปาปานะครับเป็นผู้นำนะครับก็ เป็นศาสนาคริสต์นะครับ นิกายนะโรมันคาทอลิกนะครับ เพราะว่านะครับในสมัยกลางเนี่ยครับคริสตจักรเนี่ยมีอำนาจเยอะนะครับสถาบันพระสันตะปาปาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่า มีชีวิตอยู่หรูหรานะครับฟุ่มเฟือยนะครับมีการทุจริตนะครับซื้อขายตำแหน่งพระเรียกเก็บภาษีจาก ประชาชนนะครับที่สูงนะแล้วก็เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในคริสตจักรนะครับแล้วก็รวมทั้งนะครับมีการเน้นพิธีกรรมนะครับ โดย เน้นพิธีกรรมมากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เน้นการศึกษาในหลักศาสนาจากคัมภีร์ไบเบิล นะครับก็เรียกได้ว่าทำให้สถาบันพระสันตะปาปานะครับแล้วก็คริสตศาสนาเนี่ยก็เสื่อมโทรมนะครับก็ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับไปรับชมคลิปที่น่าสนใจนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
คุณครูกิติมา ภูมิใจเสนอ วีดิทัศน์ประกอบชุดการเรียนรู้รายบุคคลเรื่อง การปฏิรูปศาสนา
หวัดดีเอ้ ทำอะไรอยู่
หวัดดีจ้าปอย เรากำลังทำการบ้านน่ะ มาหาเรามีธุระอะไรหรือเปล่า
ขยันจังเลย เรากำลังมาชวนเอ้ทำการบ้านด้วยกันอยู่พอดี จะได้ช่วยกันคิด
เอาสิ เรากำลังจะทำวิชาประวัติศาสตร์สากลอยู่น่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วปอยจะทำวิชาอะไรเหรอ
วิชาเดียวกันนี่แหละ เราทำมาแล้ว แต่อยากหาเพื่อนมาช่วยกันทวนว่ามันถูกต้องไหม มามาช่วยกัน เริ่มข้อที่หนึ่งนะ เป็นคำถามเกี่ยวกับที่มาของการปฏิรูปศาสนา
อ๋อ ข้อนี้เราทำแล้ว การปฏิรูปศาสนาเกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 16 มีสาเหตุสำคัญมาจากความเสื่อมความนิยมในผู้นำทางศาสนา และการเกิดแนวคิดใหม่เกี่ยวกับศาสนา เนื่องจากมีการศึกษาคัมภีร์ไบเบิลและแปลออกเป็นภาษาต่างๆ เช่น ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ทำให้คริสตศาสนิกชนมีความรู้ความเข้าใจใหม่ แล้วก็เป็นขบวนการในยุโรปตะวันตกที่หลายฝ่ายแสดงความเห็นคัดค้านการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามหลักในคัมภีร์ไบเบิล จนในที่สุดคริสตศาสนาในยุโรปได้แตกแยกออกเป็นสองนิกาย คือโรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์
ข้อสองถามเกี่ยวกับสาเหตุของการปฏิรูปศาสนานะ เราตอบมาแล้วอย่างนี้นะ สาเหตุที่หนึ่งเกิดจากการที่ประชาชนไม่พอใจสันตะปาปาที่กรุงโรม พระและบาทหลวงที่มีความเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือยหรูหรา ทั้งยังเรียกเก็บภาษีบำรุงศาสนาสูงขึ้น เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายในคริสตจักรในกรุงโรม รวมทั้งการซื้อขายตำแหน่งของพวกบาทหลวง และความเสื่อมเสียในจริยวัตรของสันตะปาปาที่ครองอำนาจในคริสตศตวรรษที่ 15 ถึงคริสตศตวรรษที่ 16 สาเหตุที่สองเกิดจากเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆในยุโรปต้องการเป็นอิสระจากคริสตจักรที่มีสันตะปาปาเป็นผู้ปกครอง และจากจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากสันตะปาปาเข้าไปยุ่งเกี่ยวและใช้อำนาจทางการเมือง สาเหตุที่สามเกิดจากการศึกษาในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการทำให้ชาวยุโรปเห็นว่ามนุษย์สามารถทำความเข้าใจคัมภีร์ไบเบิลได้ด้วยตนเองมากกว่าที่จะผ่านพิธีกรรมของศาสนจักร และสาเหตุที่สี่เหล่าสันตะปาปาต้องการหาเงินในการก่อสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม จึงส่งคณะสมณทูตมาขายใบไถ่บาปในเยอรมนี
เราก็ตอบคล้ายกับปอยนี่แหละ ว่าแต่ใบไถ่บาปนี่คืออะไรหรอ มันสำคัญยังไงล่ะ เราไม่มีข้อมูลตรงนี้เลย
อ๋อ ใบไถ่บาป ก็คือ เอกสารที่แสดงว่าคนคนนั้นได้รับการอภัยโทษจากบาปที่ตัวเองก่อ และกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ได้อย่างถูกต้อง เนื่องจากเป็นแนวคิดของชาวคริสต์ว่า พระเป็นเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มา ช่วยมนุษย์ให้พ้นจากบาป เรียกว่าการไถ่บาป ด้วยการเสียสละพระชนม์ชีพน่ะ
เออ ทำได้ด้วยเหรอกับการไถ่บาปแบบนั้นน่ะ
ก็คงไม่ได้แหละ เขาถึงได้มีการปฏิรูปไง แล้วคำถามข้อที่ 3ถามเกี่ยวกับการเริ่มต้นปฏิรูปศาสนานะ
ข้อนี้เราได้คำตอบอย่างนี้นะ การปฏิรูปศาสนาเริ่มต้นในเยอรมนี มาร์ติน ลูเทอร์ นักบวชชาวเยอรมัน เยอรมนีได้เขียนญัตติ 95 ข้อ คัดค้านการขายใบไถ่บาป ติดไว้หน้ามหาวิหารแห่งเมืองวิทเทนบรูค ญัตติของเขาได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางในเยอรมนี แต่ผู้นำของคริสตจักรได้ลงโทษเขา โดยประกาศให้เขาเป็นบุคคลนอกศาสนา หรือที่เรียกว่าการบัพพาชนียกรรม แต่มีผู้ได้ให้ความอุปถัมภ์เขาไว้ และให้เขาแปลคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาเยอรมัน ทำให้ความรู้ด้านศาสนาแพร่หลายไปทั่ว นอกจากนี้เขาได้ก่อตั้งนิกายลูเทอร์ ซึ่งได้แพร่ขยายไปทั่วเยอรมนีและสแกนดิเนเวีย
อธิบายอีกทีซิ บัพพาชนียกรรมคืออะไร
อ๋อ บัพพาชนียกรรม ก็คือการขับไล่บุคคลที่นับถือศาสนาคริสต์ออกนอกศาสนาไง
แล้วในประเทศอื่น ๆ ล่ะ มีการปฏิรูปศาสนาไหม
มีสิ ก็มีในสวิตเซอร์แลนด์ อุลริค ชวิงลี ไฮนริช บูลลิงเจอร์ และจอห์น คาลวิน หรือกัลแวง เป็นผู้ก่อตั้งลัทธิคาลวินที่แพร่หลายในสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และสกอตแลนด์ ในอังกฤษพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงขัดแย้งกับสันตะปาปาด้วยเรื่องการหย่าขาดกับพระมเหสีองค์เดิม พระองค์จึงให้อังกฤษแยกตัวทางศาสนาออกจากศาสนจักรที่กรุงโรม โดยแต่งตั้งสังฆราชแห่งแคนเทอร์บิวรี ต่อมากษัตริย์อังกฤษทรงประกาศแต่งตั้งนิกายอังกฤษหรือนิกายแองกลิกัน โดยกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขของศาสนา นิกายนี้มีลักษณะเด่นคือ การยอมรับและรักษาพิธีกรรมต่างๆ ของนิกายโรมันคาทอลิก แต่ไม่ยอมรับนับถือสันตะปาปาที่กรุงโรม แล้วในฝรั่งเศสนะ ลัทธิคาลวินได้แพร่หลายไปในฝรั่งเศส ในกลุ่มที่เรียกว่าพวกอูเกโน ซึ่งถูกรัฐบาลปราบปรามอย่างหนัก การปฏิรูปได้แพร่ขยายไปทั่วยุโรป และมีการต่อต้านทุกแห่ง การต่อต้านอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในฝรั่งเศสและสเปน จนกลายเป็นสงครามศาสนา
สรุปว่าการปฏิรูปศาสนาเกิดทั่วยุโรปทำให้เกิดนิกายทางศาสนาใหม่ขึ้น คือ นิกายโปรเตสแตนต์ใช่ไหม
ใช่แล้ว เมื่อมีการปฏิรูปศาสนาในดินแดนต่างๆ นักบวชและชาวคริสต์บางคนได้รวมตัวกันต่อต้านและปฏิรูปตนเอง รวมทั้งชักชวนให้คริสตศาสนิกชนอื่นๆ ทำตามพวกปัญญาชน พยายามศึกษาเรื่องศาสนาและเผยแพร่สู่ประชาชน ซึ่งการปฏิรูปดังกล่าวเป็นการปฏิรูปจากคริสตศาสนิกชนเบื้องล่าง แต่เมื่อการปฏิรูปศาสนาลุกลามไปอย่างรวดเร็ว คริสตจักรจึงได้หาทางยับยั้ง
อ๋อ เราก็มีข้อมูลตรงนี้นะ ยับยั้งโดยการประชุมสังคายนาแห่งเทรนต์เพื่อกำหนดระเบียบวินัยภายในคริสตจักร ยกเลิกการขายใบไถ่บาป และให้ใช้ภาษาพื้นเมืองในการสอนศาสนา แล้วก็ปรับปรุงระเบียบวินัยของนักบวช และตั้งคณะนักบวชเพื่อการปฏิรูป เช่น คณะเยซูอิต เพื่อจัดตั้งโรงเรียนสอนศาสนา และเผยแผ่ศาสนาไปยังประเทศต่างๆ การปฏิรูปศาสนาของคริสตจักรทำให้เกิดมิชชันนารีจำนวนมาก เพื่อเผยแผ่คำสอนของโรมันคาทอลิกทั่วโลก
ใช่แล้ว เอ้ามาถึงข้อสุดท้ายแล้วล่ะ ข้อนี้ถามเกี่ยวกับผลของการปฏิรูปศาสนานะ เรายังทำไม่เสร็จเลยนะข้อนี้
เราทำเสร็จแล้ว ข้อนี้เราตอบมาอย่างนี้นะ 1. คริสตศาสนาแบ่งออกเป็นสองนิกาย คือ โรมันคาทอลิก มีศูนย์กลางที่กรุงโรม มีสันตะปาปาเป็นประมุข และนิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งแยกเป็นนิกายต่างๆ ได้แก่ นิกายลูเทอแรน นิกายคาลวิน นิกายแองกลิกัน เป็นต้น ส่วนนิกายออร์โธดอกซ์แยกตัวไม่ขึ้นกับสันตะปาปา โดยมีสังฆราชที่เรียกว่าพาทริอาร์คเป็นประมุข ทำให้ความเป็นเอกภาพทางศาสนาสิ้นสุดลง 2. เกิดการกระตุ้นให้ศึกษาหลักธรรมทางคริสตศาสนามากยิ่งขึ้นในหมู่สามัญชน มีการเผยแผ่คริสตศาสนาไปยังดินแดนต่างๆ 3. เกิดกระแสชาตินิยมในประเทศต่างๆ เนื่องจากนิกายโปรเตสแตนต์ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น และส่งเสริมให้อำนาจแก่ผู้ปกครองในท้องถิ่นเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการปกครองประเทศ 4. เกิดสงครามศาสนาในยุโรปหลายครั้ง ส่งผลให้สถาบันกษัตริย์มีอำนาจเหนือคริสตจักรในที่สุด
เก่งจังเลยปอย เราขอข้อมูลของปอยมาสรุปตอบเลยนะ
ได้สิ เดี๋ยวเราช่วยกันคิดแล้วก็สรุปเป็นคำตอบของตัวเองนะ จะได้มีงานที่ถูกต้องส่งคุณครูน่ะ
จ้าดีเลยขอบใจปอยมากนะที่มาทำการบ้านเป็นเพื่อนเรา
ไม่เป็นไรจ้ะ เราเองก็ต้องขอบใจเอ้ด้วยที่ช่วยกันคิดน่ะ ว่าแต่เพื่อนๆทุกคนพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้พวกเราขอตัวไปทำการบ้านต่อก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะคะ
ในส่วนของการปฏิรูปศาสนานะครับ มีสาเหตุมาจากอะไรนะครับนักเรียน สาเหตุของการปฏิรูปศาสนานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เรียกได้ว่าต้องการนะครับที่จะแก้ไขนะครับในเรื่องของความเสื่อมโทรมนะครับขององค์กรศาสนจักรนะครับ มันเป็นของโรมันคาทอลิกนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เยี่ยมมากนักเรียนนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพระสันตะปาปาเนี่ยนะครับเขาใช้ชีวิตหรูหราใช่ไหมครับฟุ่มเฟือยนะแล้วก็เรียกได้ว่า เน้นในการ ทำพิธีกรรมนะครับมากกว่าการศึกษานะครับหลักธรรมคำสอนจาก คัมภีร์นะครับคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ก็เลย ต้องเรียกได้ว่านะครับต้องมีการนะครับปฏิรูปศาสนานะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการปฏิรูปศาสนาเนี่ยนะครับ การปฏิรูปศาสนาเนี่ยก็บอกว่าทำให้ศาสนาจักรเนี่ย ตกต่ำนะครับ ถามว่านะครับสาเหตุใดนะครับที่ทำให้การปฏิรูปศาสนานะครับ จึงทำให้ศาสนาจักรเนี่ยตกต่ำนะครับใน ตอนปลายนะครับของสมัยกลางเพราะอะไรครับ นะครับก็เพราะว่านะครับผู้คนเนี่ยนะครับไม่อยู่ภายใต้นะครับ อำนาจของศาสนาจักรนะครับ การปฏิรูปศาสนาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนะครับนิกายโปรเตสแตนต์นะครับทำให้ ความเป็นกลุ่มก้อนของนะครับสถาบันคริสตศาสนาเนี่ย แตกแยกนะครับกระจัดกระจายนะ
ส่งผล
นะครับให้นะครับอำนาจของคริสตจักรเนี่ยนะครับแล้วก็พระสันตะปาปาเนี่ยมันเสื่อมอิทธิพลลงนะครับในขณะที่กษัตริย์เนี่ยครับก็จะมีอำนาจเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากประชาชนเนี่ย นะครับประชาชนในชาติเนี่ยไม่อยู่ภายใต้อำนาจของนะครับศาสนาจักรอีกต่อไปนะครับแล้วก็ได้หันมาชื่นชมนะครับ ชาติภูมินะครับของตนเองนะครับ โดยการสนับสนุนให้กษัตริย์เนี่ย เป็นผู้ดูแลนะครับโบสถ์วิหารแล้วก็จัดกิจกรรมนะครับภายในประเทศอย่างเต็มที่ นะครับก็นะครับในส่วนของการปฏิรูปศาสนาเนี่ยนะครับนักเรียนการปฏิรูปศาสนาเนี่ยนะครับถามว่ามันมีนะครับผลนะ ต่อโลกอย่างไรบ้างนะครับคริสตศาสนานะครับเป็นศูนย์รวมความศรัทธานะครับของผู้คนนะครับที่หลากหลายชาตินะครับในดินแดนต่างๆก็เรียกว่าได้แตกแยกนะครับออกเป็นหลายนิกายนะครับไม่ว่าจะเป็นนิกายโรมันคาทอลิกนิกายโปรเตสแตนต์นะครับซึ่งนะครับก็แตกออกเป็นนิกายย่อยๆมากมายนะครับนิกายลูเทอร์นะครับนิกาย อังกฤษนะครับนิกายกันแวงนะแล้วก็กษัตริย์ในแต่ละประเทศเนี่ยก็หันมานับถือนะครับนิกายโปรเตสแตนต์นะครับได้ เป็นอิสระพ้นจากอำนาจของนะครับสันตะปาปานะครับแล้วก็ ศาสนจักรที่กรุงโรมนะครับก็ทำให้กษัตริย์เนี่ยนะครับก็มีอำนาจมากขึ้นนะครับความรู้สึกในชาตินิยมนะความเป็นรัฐชาติก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการเรียกได้ว่า ส่งเสริมนะครับลัทธิปัจเจกชนนิยมนะครับ ก็คือนะครับทำให้นะครับแต่ละบุคคลเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะครับในตนเองเป็นอิสระมีเสรีภาพในการที่จะนับถือศาสนานะครับรวมทั้งส่งเสริมการศึกษาและความ ก้าวหน้านะครับทางวิชาการต่างๆนะครับโดยนะครับ นักคิดนักปฏิรูปศาสนาเนี่ยก็ได้มีการแต่งแล้วก็แปลหนังสือจำนวนมากมายเลยนะครับเพื่อ ให้เรียกได้ว่าแสดงความคิดเห็นนะครับของตนเองในด้านศาสนาแล้วก็ความรู้แขนงต่างๆก็ทำให้คนเนี่ยนะครับก็จะมีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่จำกัดเฉพาะพวกบาทหลวงหรือว่าขุนนางนะครับแล้วก็ มันก็ยังส่งผลนะครับให้เกิดสงครามนะครับทางศาสนา นะครับก็นะครับในส่วนของเนื้อหาในวันนี้นะครับนักเรียนก็อย่าลืมนะครับทบทวนบทเรียนนะครับแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านนะครับที่ครูใส่เอาไว้ใน Google Classroom นะครับแล้วก็ส่งให้ตรงเวลานะครับอย่า เป็นดินพอกหางหมูนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ